ที่ของแกเนาะแกเอาพัดลมห้าง มานี่ครับ ได้การเลยเนาะแม่บรรยากาศดีมันอันนั้นดีระบายดีป่ะแม่
จ้า มันระบายดีจ้า
อ๋อพัดลมห้าง ไอเดียนี่ผู้ใดเฮ็ดแม่
แม่กับหลานน่ะ
บอกเฮ็ดเองเลย
จ้า
โอ้ได้การขนาดเลย
จ้า
อันนี้ก็
สนับสนุนโดยปลาร้าอุดร ขวดเดียวจบ แซ่บทุกเมนู หนูสดแช่แข็ง หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม สดสะอาดถูกหลักอนามัย ผ่านมาตรฐานโอท็อปและอย.แฟรนไชส์ขายดี แฟรนไชส์หนูอบโอ่งสมุนไพรอุดรฟาร์ม ลงทุนน้อยกำไรงาม มีตั้งแต่ชุดเล็กชุดกลางชุด จัดเต็ม ให้ผลกำไรคุณตั้งแต่1เดือนแรกที่ลงทุน
สวัสดีครับหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับมือนี้ผมอยู่ บ้านยวดนะครับผม อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรนะครับผมมือนี้นะครับมาจับหนูนะครับลูกฟาร์มเนาะนะครับเป็นจังไดไปหาคุณแม่กันเลยนะครับผมคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
แนะนำตัวหนะครับคุณแม่
แม่สนองพินทุนิบาต
ครับผม
อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีจ้า
ครับผมเป็นยังไงครับเลี้ยงหนูมากี่เดือนแล้ว
8 เดือน
8 เดือนเนาะ
จ้า
ได้เท่าไหร่ได้กี่บ่อแล้วนี่
30
30แล้วนะครับ ผมเบิ่ง วิธีของแกเนาะแกเอาพัดลมห้าง มานี่ครับ ได้การเลยเนาะแม่
จ้า
บรรยากาศดีมันอันนั้นดีระบายดีป่ะแม่
มันระบายดีจ้า
อ๋อพัดลมห้าง ไอเดียนี่ผู้ใดเฮ็ดแม่
แม่กับหลานน่ะ
บอกเฮ็ดเองเลย
จ้า
โอ้ได้การขนาดเลย
จ้า
อันนี้ก็เป็นตะแกรง จังซี่แม่นบ่
จ้า
หนูบ่ขึ้นมาเลย
หนูบ่ขึ้นมา
นะครับ มื้อนี้ก็ มาจับเนาะก็ใส่ จะจับสองฟาร์มเพราะว่าฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งเพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นนะครับแต่ว่าใน
จ้า
YouTube จะเฮ็ดเป็นสองคลิปเนาะนะครับผมโอเคจับหนูกันเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก่อนถ้าเท่าไหร่
ตั้ง4โล
4.0
4.2
4.2
แม่ แม่จับให้ผมนะ จับไปเลย ระวังกัดนี่
เอาไปจับนะเนี่ย
เปิดเลยครับ อันนี้แยกเพศเรียบร้อยเห็นไหมครับ
จ้า
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะครับผม บอกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่จะให้ผมไปจับเนาะนะครับ ต้องแยกเพศให้ผมนะครับ ถ้าไม่แยกเพศผมจะลบไป 10% จากราคาจับนะครับผม ตัวนี้ก็โหด
นี่ว่าต้นโตโหดโหดเด้
อยากโดนบ่
อ่า
ปิดเลย
อ่า
มัดเลยแม่ นี่ลวด
ใช่ล่ะ
นี่จ้า อืม นี่จ้ะ
โอ้โหนะ
โอ้หูที่บ่
จ้า
อืม
โหดอีหลีสิ
มันโหดเด้ แล้วอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โหดร้ายบ่
เอ้ย ใช่ละบ่ อืม อืม นี่เราขึ้นนั่นนี่
เปิดเลย
เลี้ยงหนูก็ไม่ตายแต่ตัวสูง
ธรรมดาล่ะ ไม่เกี่ยวกันหรอกเนาะ
สะเทือนเท่านี้เลย
มันบ่คลอดให้แล้วตีตัวผู้ เลี้ยงงัวสิบ่ก็สิมีแต่ตัวผู้บ่ ว่าอยู่
นั่นนั่น
เอา
ไม่ยัง
<laughs> หมาไปใกล้มันเอียงกลัวหมา
ตั้งกรงครับ
เรียบร้อย
ไม่นาน
หมาไล่หมาไปก่อน ตกใจหมาเด้อ
นี่ไหมนี่ไหม ตังนี่ไหม
<laughs> นะ มันก็ อ่ะป้ามาดูจ้าหนูน้ำหนักค่ะ 15.2
มาทางนี้จบรายการก่อน โอเคนะมาทางนี้ป่ะ วันนี้คลิปนี้ก็ไม่นานนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่นานเนาะ โอเคครับสุดท้ายเป็นยังไงแม่ เลี้ยงหนูนะ
ดีอยู่มีผู้มาซื้อมารองรับให้
ครับ
ดีอยู่
เลี้ยงหนู8 เดือนนี่ เลี้ยงยากบ่
บ่ยาก
ง่ายๆเลยสบายสบาย
ง่ายๆสบายสบาย
ที่ได้น้อยเมื่อนี้ขยายออกอยู่เนาะ
ขยายออกอยู่เลยได้หน่อย
เลยได้น้อยนะครับ <laughs> ก็ถือว่า เป็นตาเลี้ยงอยู่เนาะ
เป็นตาเลี้ยงอยู่
โอเคครับสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใน YouTube นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ก็ ไปอีกฟาร์มหนึ่งนะครับสำหรับ Facebook นะครับผมโอเคครับ
สนับสนุนโดยปลาร้าอุดร ขวดเดียวจบ แซ่บทุกเมนู หนูสดแช่แข็ง หนูพุกใหญ่อุดรฟาร์ม สดสะอาดถูกหลักอนามัย ผ่านมาตรฐานโอท็อปและอย.แฟรนไชส์ขายดี แฟรนไชส์หนูอบโอ่งสมุนไพร อุดรฟาร์ม ลงทุนน้อยกำไรงาม มีตั้งแต่ชุดเล็กชุดกลางชุด จัดเต็ม ให้ผลกำไรคุณตั้งแต่1 เดือนแรกที่ลงทุน